น้องยายบุญตัดกระเจี๊ยบกันเด้อ กระเจี๊ยบพ่อตัดอีกแล้วจ้า นี่ค่ะพี่น้องพ่อตัดแล้วงามงาม มันแก่ไว้ไว้ แก่ไว้ค่ะแก่พี่น้อง เพื่อแป๊บเดียว เพื่อแป๊บเดียวสิแก่ละค่ะ เจี๊ยบหวาน แดดซอง แดดซองจ้าพี่น้องแดดซอง แดดซองตา <laughs> มาเบิ่งทางพี่ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ได้อค่ะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ก็ได้กินอยู่ได้อค่ะดีก็อยู่ซื่อๆ <laughs> มาเนี่ย ต้นเพิ่นบ่ใหญ่ดอกจ้าพี่น้อง ต้นไม่ใหญ่นะคะ ต้นไม่ใหญ่แต่ว่าก็ได้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ สิแก่ละจ้าพี่น้อง ต้นเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะแต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้าพี่น้อง ได้มันแก่ได้มันอ่อน บางลูกก็สวยบางลูกก็ไม่สวย เจี๊ยบหวาน กระเจี๊ยบหวาน เจี๊ยบหวาน เจี๊ยบหวานอีหลีเด้อค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ อันนี้สิเป็นเพิ่นแก่ เพิ่นแก่เขาก็บ่เอาค่ะพี่น้องอันนี้พ่ออยู่ตรงนี้ปรับนี้พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เอา ปลูกไว้ ไม่ได้ฉีดหวานฉีดยาค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ตามธรรมชาติอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ธรรมชาติล้วนๆ ปลูกไว้ตามธรรมชาติ กระเจี๊ยบหวาน เอาไปลวกกินกับป่น ไปแกงอ่อมก็ได้เนาะค่ะเนาะแซ่บ วิถีชีวิตบ้านๆของยายบุญพุ่นอ้อยก็มีผู้ใดอยากอ้อยอ้อยดำก็มีได้อค่ะพี่น้อง อ้อยดำก็มีเห็นบ่พุ่น เดี๋ยวมื้อรุ่นสิตัดอ้อยมาสู่กินเนาะ บรรยากาศอยู่ดอกแค่ก็มีค่ะพี่น้องเห็นดอกแค่บ่พุ่น แต่ว่าบ่กล้าไปเก็บมันมีตัวอีหยังบ่ตัวตอบ่ ตัวต่อเด้อค่ะพี่น้องนั่นอยู่ดอกแค่นั่นมาสิเก็บดอกแค่เห็นบ่ ก็เลยบ่เก็บเพิ่นเนาะให้เพิ่นอยู่หั่นล่ะ <laughs> ดอกแค่เป็นน้ำเสมอค่ะพี่น้องพุ่น ได้อันนี้เราก็จะได้ดอกแค เป็นหนึ่งใส่กันค่ะพี่น้องเนาะนี่แหละวิถีบ้านๆจ้ะพี่น้องกิจวัตรประจำวันของยายบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณในการรับชม